สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตากีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนนะครับมาดูในส่วนของรุ่นรถแค็ปรุ่น LDA แต่งพร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจในส่วนของรุ่น LDA นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวในส่วนของอุปกรณ์นะครับของแถมนะครับสเปครถต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับในส่วนของรุ่น LDA นะครับเรามาดูทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับทางด้านหน้าเนี่ยรุ่น LDA ของเราจะมีในส่วนของกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่เลยนะครับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์วิ่งบนท้องถนนนี่ใครเห็นก็ต้องอ๋อ Isuzu สวยจริงๆนะครับ <laughs> ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับที่ทุกคนต้องการเลยนะครับในส่วนนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับโปรเจคเตอร์นะหลอดโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มีส่วนไฟ daylight นะครับไฟ daylight ส่องสว่างยามค่ำคืนให้ด้วยนะทางด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับมาพร้อมในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยตรงนี้มาจากโรงงานนะในส่วนของนะครับทางด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าจัดทรงในส่วนของโปรแม็กซิ่งแบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับนี่คันนี้จัดทรงให้ลูกค้านะครับในการโหลดหน้า 2 หลัง 3 นิ้วนะครับมาพร้อมในส่วนของตัวนะครับ นี่ตัวนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวรุ่น LDA ของเราจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกทางด้านข้างนะครับในส่วนของโปรที่แถมให้ลูกค้าวันนี้เนี่ยก็คือโปรแม็กซิ่งนี่ก็เป็นแม็กเวลนะครับ6ก้านนะครับพร้อมครอบดุมนะครับสีน้ำเงินครอบเบรกสีน้ำเงินนะครับน็อตล้อสีน้ำเงินเนี่ยก็แถมในส่วนของจุ๊บเลทให้ด้วยนะเนี่ยโปรโมชั่นของเรานะครับขนาดยางทางด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ245นะครับแล้วก็มีในส่วนของทางด้านหลัง นี่ก็จะเป็นในส่วนยางครับ275ขนาดความกว้างเนี่ยจะกว้างขึ้นมานะครับแล้วก็แม็กก็จะเป็นแม็กเวลนะครับออฟลึกนะครับออฟลึกตัวนี้แถมออฟลึกให้นะครับสวยๆงามๆนะครับมีมิติมากมายเลยในส่วนของล้อทางด้านหลังนะครับก็คือครอบดุมน็อตล้อก็แถมให้เหมือนเดิมนะครับ มาดูทางด้านหลังในส่วนของรุ่น LDA นะครับโดดเด่นด้วยไฟท้ายของเขานะครับนี่จะเป็นแบบโคมดำแบบสปอร์ตเลยนะตัดกับสีเงินข้างๆนะครับแล้วก็หลอดไฟนะหลอดไฟทางด้านท้ายเนี่ยจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับวิ่งคู่เลยนะครับเวลาเบรกเวลาเปิดไฟกลางคืนเนี่ยสวยงามมาเลยทีเดียวนะแล้วก็ในส่วนของรุ่น LDA ของเราจะมีกันชนท้ายตัวนี้นะครับมาจากโรงงานสามารถถอดออกได้นะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับชอบสายซิ่งก็ต้องถอดออกนะครับลูกค้าส่วนใหญ่แล้วถอดออกกันหมดเลยเนาะในส่วนของกล้องนี่กล้องสองหลังมีมาให้นะครับเพราะว่ารุ่น LDA ของเราเนี่ยจะมีจอขนาดใหญ่อยู่ทางด้านในเดี๋ยวจะพาไปชมอุปกรณ์ทางด้านในนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะมาดูความสวยงามรอบคันก่อนเนาะไฟเบรกดวงที่3ขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่อย่างใหญ่เลยนะครับ มาดูในส่วนของเนี่ยการยื่นของล้อนะครับอันนี้ไม่ได้เพิ่มอะแดปเตอร์นะครับก็คือล้อ275นะครับจะยื่นออกมาหน่อยเดียวนะอันนี้นะครับก็พอสวยงามนะแต่ถ้าใครชอบยื่นออกมากเพิ่มอะแดปเตอร์ได้นะครับในส่วนของการแต่งเพิ่มเติมนะครับวัยรุ่นชอบ ตัวนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น Open Cab นะครับแคปเปิดกันแบบกว้างๆนั่งสบายๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวพามาชมภายในทางด้านภายในนะทางด้านภายในของในรุ่น LDA ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มองมาทางด้านผู้ขับขี่เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ แบบ multifunction นะ สามก้านนะครับ มีในส่วนของ multifunction มีการรับสายวางสาย ที่พวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ในการเล่นเครื่องเสียงต่างๆนะครับ นี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ จอขนาดใหญ่เลยนะครับ นะเวลาเราถอยหลังปุ๊บเนี่ย ตัวเกียร์นะครับ จะมีชิปยกตรงนี้นะครับ นี่ชิปยกนะครับ ยกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับ พอถอยปุ๊บนี่มันจะขึ้นที่นี่เลยนะครับ กล้องหลังนะครับ มุมองศากว้างมากเลยนะ แล้วก็เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์แบบ6 speed แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดแน่นอนนะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับ เก็บของเยอะมากนะครับ1 2นะครับ3เห็นไหมครับกล่องเก็บของเยอะมาก แล้วก็ในส่วนทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนก็จะมีในส่วนของ กล่องเก็บแว่นตานะครับ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ นี่นะครับ อุปกรณ์ของรุ่น LDA นะครับ บอกได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะครบครันมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจในรุ่น LDA เนี่ยกุญแจตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทด้วย เห็นไหมครับกุญแจรีโมท2ดอกนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานเลยนะ ในรุ่นของตัว LDA ของเรา แคปกว้างมากนะ เดี๋ยวจะมีแถมในส่วนของเบาะแคปให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม เอารถกับผมนะครับ ได้ฟรีหมดทุกอย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับในส่วน ของตัวรุ่น LDA ของเรานะครับ วันนี้นะครับพร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับ แต่งกันสวยๆไปแบบนี้เลยนะครับ ใช้เงินดาวเพียง 19,900 บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนนาน 84 เดือนนะครับ ค่างวดก็ตกอยู่ประมาณ 9,900 กว่าบาทเองแค่นั้นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ บริการนะครับในส่วนของ เรื่องรถนะครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายนะครับ เอกสารผมดันให้ทุกเคสนะครับ บริการส่งมอบนะครับเซ็นสัญญาถึงที่ต้องผมนะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์นะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ สาขาตาคีนะครับ ยังไงสนใจโทรหาผมได้นะครับ 0819713914 นะครับ แล้วพบกันในส่วนของรีวิวรุ่นรถต่างๆของ Isuzu นะครับที่แต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันไหนสวยคันไหนเด็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงในส่วนของ YouTube ให้นะครับเข้าไปติดตามผมได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน
It's my life.